สวัสดีครับเต้ยนะครับ ลิขสิทธิ์ยูทูบฟังธรรมะนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสวดมนต์ตอนนอนนะครับพูดสัญญาเอาไว้แล้วนะครับ วันนี้จะมาสวดมนต์กันนะครับ นี่ใส่เครื่องนี่เลยนะครับ แบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ญาติ แบตเหลืออยู่ โอเคครับ แต่ทุกคนนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจไหว้พระเลยนะครับวันนี้ นะครับผม ถ้าใครเป็นแฟนคลับ อยู่ทางบ้านนะฮะ ก็สวดได้เลยนะฮะ สวดตามผมก็ได้นะ ก็เริ่มกดไลค์ให้กัน กดไลค์ก็ได้บุญด้วยกันนะครับ กดไลค์แล้วก็ได้บุญ กดแชร์ก็ได้บุญเหมือนกันครับ นี่เลยครับ โอเคครับ มา เราจะสวดพร้อมๆ กันนะครับ
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัง นะมาธัมมโท อะระหะ พุทธัง อะระวันตัง อะระวาเทมิ
สวาก
ขาโต เม สตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ นานา สกาเลนะ สังฆัง อะภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆัง อะภิปูชยามิ นามิมานา นาเลนะ สังฆัง อะภิปูชยามิ สรณัง คัจฉามิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
อาราธนาศีลห้า มะยัง
ภันเต วิสุง วิสุง รัตถายะ เตนะ อเนกา ปาจาอิจามิ อาจามะ ยัมปิ สังฆัง ภันเต วิสุง วิสุง รัตถายะ เตนะ อเนกา ปาจาหินามิ อาจามะ ยัมปิ สังฆัง ภันเต วิสุง วิสุง รัตถายะ เตนะ อเนกา ปาจาอิจามิ อาจามะ
ศีลห้ ปาณาติ
ปาตาเวธมณีอิตามมังคัมมาตยามิ
อะทิน
อาทานาเว
มณี
นิสามมังคัมมาตยามิ
กาเม
เมสุสากาลาเวทมณี
ขาปะทัง
ธัมมาตยามิ
มุสาวา
วตาเวทมณีทังธัมมาตยามิ
สุรา
เมรยะนาทาทานา
เว
เวทมิสามมังธัมมาตยามิ
เอาอะไร เมตตาสัตว์นะ สัพเพ
ตาสลายจะแก่เพื่อนทุกข์นุ่งแก่เจ็บตายจะมาเส้นอาเวลาหอนโตไม่ความสุขสุขเธอ มีกันในกันเลย คาวาคาหอนโต มีความสุขเธอ กันในกันในกันเลย
อะนี
คาหอนโต
จงเป็นสุขเป็นสุข
เธอ อาเฮียนอากาศอากาศเลยโอเคตนาหุนตุ
นังปริหารันตุ
ไม่ความสุขกายสุขใจหาตนจากป่าทั้งพวงเถิด
จบแล้ว
จบแล้วครับก็ พยาสวด สวดเสร็จแล้วครับทุกคนก็ใครสวด <coughs> ตามผมก็ได้นะครับผมคลิปนี้นะครับจะเริ่มกดไลค์อะไรคนละบุญ ใส่กันเลยบุญนะครับ โอเคที่อยู่นี้ครับผมลาก่อนครับตรงนี้ลาก่อนสวัสดีครับ